Young Ting, you going crazy.
Oh no,
King, this shit fuego.
no. Can't breathe in toxic skies. Pollute me with your lies. Yeah, I thought that I'd die. Whoa, whoa. I cannot breathe through toxic skies. You pollute me with your lies. Thought I'd die along with my sense of time, and I'm not alright. Feel trapped in my mind, I can't escape even if I try to. Little too late, too weak and too kind. My heart is on fire and I'm burning alive, so I guess I'm not fine. Still trapped in my mind. The day been in my mind for days. Wish I could get away. You know it isn't safe for me to be.
ซอกาวบอยนะครับ วันนี้เรามีวัตถุดิบจะมาให้พวก ซอกาวนะครับ ได้ทำไปดูวัตถุดิบกันครับ
จะมีอะไรบ้างครับที่ให้ ชาวซอกกาบอยทำนะครับวันนี้ ผมเตรียมวัตถุดิบมาไม่ได้ไม่ได้บอกไม่ได้แจ้งนะครับดูซิว่าหลังปีใหม่นี้เขาจะมีความคิดในการปรุงวัตถุดิบยังไงนะครับวันนี้ครับผมได้เตรียม นี่ครับ มาม่าเผ็ดเกาหลี แล้วก็เตรียมนี่ครับ วัตถุดิบเนื้อสัตว์ สดๆเลยนะครับให้ปรุงกันเองให้ก่อไฟเองเริ่มตั้งแต่ก่อไฟถึงขั้นปรุงแล้วก็เสิร์ฟครับซึ่งเป็นผมจะเป็นกรรมการในครั้งนี้ครับ แล้วก็ จะมีโจทย์ ให้แบ่งเป็น สองฝ่ายนะครับเดี๋ยวจะให้เป่ายิงฉุบกันแบ่งเป็นสองฝ่ายแล้วก็จะให้เลือกวัตถุดิบสองอย่างนี้นะครับ ให้ทีมซอกกาวนั้นรังสรรค์กันเองดูซิว่าเขาจะมีความคิด ที่จะรังสรรค์เมนูได้มากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวเราไปดูครับ เดี๋ยวผมจะเอาวัตถุดิบไปให้เขาเขานั่งกันอยู่ตรงนั้นเขายังไม่รู้หรอกว่าผมซื้อวัตถุดิบมาให้เขาทำ ไปนะครับ นี่ครับให้ดู
อ้าวสวัสดีพวกน้องๆซอกกาวทั้งหลาย วันนี้เลยครับวันนี้เลยครับที่มี challenge ที่จะให้เล่นกันหน่อยครับ มารวมตัวกันก่อนครับ มาเร็วมาเร็วมาเร็วครับมาเร็วครับ อ่ะมาสิครับเรียกแล้วครับ จะมี challenge ให้ครับวันนี้
ไม่ได้เหรอครับ
พอดีพี่ซื้อวัตถุดิบมา
ไปเลย
เอ่อพี่ทำให้กินบ่อยแล้วทีนี้อยากจะกินฝีมือน้องๆมั่งดูซิว่า ปีใหม่มานี้พวกน้องๆจะมีความคิดสร้างสรรค์มากน้อยแค่ไหน วันนี้เรามีครับอุปกรณ์สองอย่างนะครับ อันนี้คือ ฟอยล์กับ หม้อกระทะนะครับ เดี๋ยวจะให้พวกน้องๆแบ่งกันเป็น สองฝ่าย
น้องๆมันเรียกเราน้อง
เออพอดีพี่พี่เกตสุดนะครับ ก็เลยต้องเรียกน้องๆนิดนึงเดี๋ยวจะให้น้องๆจับคู่แบ่งชุมนะครับ แยกเป็นสองฝ่ายแล้วก็ พอแยกเสร็จแล้วก็จะให้เป่ายิงฉุบเพื่อเลือกอุปกรณ์นะครับ ว่าใครจะได้แบบไหน
ฝ่ายกี่คนครับ
ฝั่งละสามคนครับ จับคู่เป็นชุบกันได้เลยครับ
น้าอ่ะ
กรรมการ
น้ำอ่ะ เอ้ยได้เลยวะ
โอเคนะครับ ทีนี้เราได้ฝั่งกันแล้ว เดี๋ยวจะให้น้องๆเป่ายิงฉุบเพื่อ
โอ้โหตัวท็อปดีกว่าท็อปพนมเปญนะเนี่ย
เลือกอุปกรณ์นะครับ
แล้วใส่นะไทยไอ้
ฝั่งไหนชนะจะได้ฟอยล์ไป
ลบ
ฝั่งไหนแพ้จะได้หม้อ
นนท์จัดเลย
โอเคนะครับอ่ะ
มีชื่อทีมเปล่า
ตัวแทนครับตัวแทน
มีชื่อทีมเปล่า
คิดเลยครับ สดๆเลยครับชื่อทีม
อันนี้ อันนี้พวกเรานี่ ผมทีมไปนี่ครับ ท็อปพนมเปญ ทีมอะไรทีมนั้นอะ
ช่วยคะเนีย แบน ช่วยคะเนียแบนด้วย
เดี๋ยวเราจะทำการเป่ายิงฉุบนะครับ แยกอุปกรณ์นะครับ ชนะได้ฟอยล์แพ้ได้หม้อนะครับ มาดูกันครับ
โอ
โอเคค้รับ ตามนี้นะครับอ่าตามนี้นะครับ
ครับได้ปล่อยครับ
ตามนี้
เฮียแล้วเงาโม่วะเราทำ
พลาดเลยว่ะ
อ่านะครับ
เฮียอะไรฟอยล์เนี่ย
เดี๋ยวเราจะให้เวลาทำอาหารนะครับ
ทำดีป่ะทำดีไหม
ในเวลาเป็น เก้าสิบ นาทีนะครับ ในการรังสรรค์เมนู
โอ้โหเก้าสิบนาทีเลยบอก
เอาละครับ เดี๋ยวเรามาดูความคืบหน้าของแต่ละทีมกันนะครับ ว่าทีมนู้นกับ เขาไปถึงไหนกันแล้วครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน ตามผมมาเลยครับ ไม่ทราบว่าตอนนี้ ทำไปถึงไหนแล้วครับ
ไม่ได้ไปไหนอยู่ที่เดิม
ตอนนี้นะครับฝั่ง
มันจะเป็นอบ ก่อไฟมันเป็นถ่านแล้วก็อบอบครับ นี่
กำลังหมักไก่เลยครับ ตอนนี้หมักไก่ซอสเกาหลี
มาม่าทิ้งเลยนะครับหรือต้องใช้ให้หมด ทุกวัตถุดิบ
ต้องใช้ครับ ต้องใช้ครับ อย่างน้อยต้องใช้สักหน่อยครับ
กูจำได้ว่ากูทิ้งแต่เมื่อคืนไอ้พวกมาม่าไอ้เหี้ย เอ้ยไอ้ที่
ที่ไข่ที่ไก่นะ ตังค์ที่เหลืออยากซื้อกินเลยซื้อมาให้ อย่าลืมน้ำส้มที่เหลือ
ใกล้ประสบความสำเร็จแล้วครับ ถึงเราจะช้า
ไปชัวร์
แต่เราก็ชัวร์
มีพยาบาลครับ
ถึงเราจะ
ฮะ
มีครับ
ไม่หล่อ แต่เราก็อร่อย
พยาบาล
ตอนนี้นะครับก็ได้เวลาของวัตถุดิบปริศนาแล้วนะครับวัตถุดิบปริศนา ของเราในวันนี้ก็คือ
พี่เอ้ยดู
โอ้โหผักบุ้งซอยที่กินเหลือจากเมื่อคืน
โอ้ยพี่ พี่เอ้ยหนูออกเลยพี่เอ้ยหนูออก
แล้วทำอะไรเนี่ย ฮะ
ไม่รู้ครับคือ
ไม่มึงเอามาทำอะไรเอามาทำอะไรเนี่ยมึงกินที่อะไรกัน
เป็นคนที่ชอบกินผักบุ้งมาก กินกินสุก
ไหนกินชุกินโชว์อะไรครับ
เป็นคนที่ชอบกินผักบุ้งมากครับ
อ้าว เฮ้ยเราทั้งทานเราเสียอะไรจะทำได้เฮ้ยจะทำทำทำไม่เลย
เอ่อไม่ทราบว่าวัตถุดิบ ปริศนาที่ได้มามีความรู้สึกเป็นไงครับที่เชฟยุทธเขาให้มาครับ
เมื่อไหร่จะออก เมื่อไหร่จะออกนาทีครับ
เอ่ออีกนานครับ
เจ็ดปีแล้วนะ
เฮ้ยได้ไหม ไอ้เหี้ย กลัวมาแล้วหมดเดี๋ยวกูก็โดนด่าลง อ่าไม่ทราบว่าวัตถุดิบปริศนาที่ได้มาจะทำอะไรกันครับวันนี้
ก็จะเอา มาทำประดับให้มันสวยงามครับใช่ครับ ไก่ผมก็เริ่มสุกแล้วครับ
แต่คุณต้องทำสุกนะครับคุณจะทำดิบให้
ได้ครับ
กรรมการทานไม่ได้นะครับ
รอเลยครับรอเลย
และเมนูนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากอะไรครับไก่อบวุ้นเส้นเอ่อกุ้งอบวุ้นเส้น
ใช่ครับแต่ว่า
แต่เปลี่ยนจากกุ้งเป็นไก่
พอดีไม่ค่อยมีตังค์ครับเลย
เอ่อเป็นจากวุ้นเส้นเป็นมาม่า
พอดีโควิดผมก็เลยไม่ใช้กุ้ง
ใช่ครับ
ความคิดดีครับแต่ จะทานได้หรือทานไม่ได้เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีสรุปวัตถุดิบปริศนาทำอะไรให้ผมกินครับ
ก็ผมก็ เหลือมาม่าไว้เอามาม่าใช่ครับ ห่อฟอยล์แล้วก็เอาวัตถุดิบปริศนาไป ไปใส่แล้วเอาไปเขาเรียกว่าอะไร เอาเอาไปอบใช่เอาไปอบครับ
ไปอบแล้วครับ อ๋อ
มันก็จะกลายเหมือนสปาเกตตี้ของฝรั่งครับนิดนึง
แล้ว แล้วคุณคิดว่าความคิดสร้างสรรค์ของคุณวันนี้คุณจะได้สักเท่าไหร่ครับ
น่าจะ สิบเอ็ดจุดห้ามั้งครับ แต่เต็มสิบนะ ไปครับเดี๋ยวเรามาดูนะว่าไก่ที่เราหมกมันจะสุกเปล่า มีดอ่ะ
เฮียดูว่ายังไงเนี่ย ดูนะครับ กี่ชั้นวะเนี่ย มึงว่าสุกไหม
ถูก
อือ
เฮ้ยแต่แม่งหนาจังวะ
เออ ไฟมอดหมดแล้วด้วยถ้าไม่สุกอุ้ย
หืม ดูแม่งแต่กลิ่นหอมว่ะ หอมไหม
หอม สุก
หอมเหมือนนี่เลยป่ะ
ไก่ เค เอฟ ซี อ่ะ
ไก่นิวออร์ลีน
อืมอ่ะร้าน
เอาคนละ
มีเนียมแรงไง
อื
เฮ้ยได้อยู่
ม เป็นไงครับน้องๆไม่เดี๋ยวดูข้างในก่อนเช็ค
อู้เหมือนไข่เลยอ่ะ เอาก็ใส่ไข่นี่หว่าเนาะ ไม่มีน้ำเลย
ทำไง
สุกครับจังหวะนี้โอ้โห
สุกสุกสุก
เรียบร้อยครับ
อือหือ
เป็นไงครับไอ้แก
ไอ้แก
หอม ผมว่าเฉยๆอ่ะ เชอะ
โอเคครับเรียบร้อยไป
เดี๋ยวเราไปจัดจานกันเลยครับ
นี่ครับจัดจานจัดจาน
ได้เวลาครับ
เสร็จแล้วครับน้องๆใช้ได้เปล่า ดูนะ แซ่บๆอะครับแซ่บๆ
signature เราคือน้ำซอสสูตรพิเศษที่ทำด้วยไข่แล้วก็ ผักบุ้งนะครับ
ว้านี่
ว้าว
นี่หัวสเต็กเลยว่ะ
อันนี้ซอสทำมาจากอะไรบ้างครับเนี่ย
นี่ใส่ไข่
แล้วก็อะไรครับ
ผงผงอาม่าครับแล้วก็ผักแล้วก็เมนูเมนูปริศนาที่เราได้นะครับ
อ๋อผักบุ้งใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แต่ไม่เท่าไหร่อ่ะ ดูดูแล้วเหมือนเหมือนสุกี้แห้งเลย
ใช่ครับเหมือนสุกี้แห้งเลยอันนี้ก๊อปมาหรือเปล่าครับ
ก๊อปกันมาหรือเปล่าหรือว่า
ก๊อปหรือเปล่าหรือว่าไง
ย่า
เงียบนะ
ไม่พูดเยอะครับเจ็บคอ
รอรอ
Come on, my nigga, we on go, my nigga, for all of my doors in the pen. You said you was gang, but you never hanging, I guess it was a myth. The picture I paint, it's never gonna change, R P G, we gonna win. Spending this cash, we're on to the back, we could do this shit all again. Come on, my nigga, we on go, my nigga, for all of my doors in the pen. You said you was gang, but you never hanging, I guess it was a myth. The picture I paint, it's never gonna change, R P G, we gonna win.
เราให้เชฟยุทธกินกัน
กัน สวัสดีครับเชฟ
อ่าสวัสดีสวัสดี
ครับ
นั่งก่อนครับนั่งก่อนครับใครจะเป็นผู้ present เมนูครับ
ครับ present เลย
present เลย
นี่ครับ นี่ครับ
ไหนลองบอกเชฟหน่อยครับว่า เมนูนี้เป็นยังไงอะไรยังไงทำไงที่ไหนใส่อะไรบ้างบอกเลย
นี่ครับเมนูนี้ชื่อว่าลาบไก่กินในน้ำครับ
เชฟ
ใส่แก้น้ำตาเปล่า
ไม่ใส่
ไม่มีนะ
เดี๋ยวครับเชฟก่อนกินครับเชฟ ต้องหั่นไก่เป็นชิ้นครับนี่แล้วก็กินพร้อมซอสแล้วก็พร้อมเส้นครับในคำเดียว กินได้ครบทุกอย่างในคำเดียวครับ
แดกๆเลย
ไก่ไก่ชิ้นไก่ชิ้นใหญ่เนี่ย
แล้วก็ก็ชิ้น
ข้างในสุกเปล่า
ลองดิ ลองดิ
หน้าตาอาหารพอใช้ได้ครับเดี๋ยวเรามาลุ้นข้างในว่าข้างในสุกหรือเปล่า
ไม่ใช่มือแล้ว
เออเยอะ
นี่นี่เขาเนี่ยเนี่ยเนี่ยง่ายๆเนี่ย
ต้มหักเลยครับ
โอ้
ไม่ได้
โอ้ใช้มือเลยใช้มือเลยใช้มือเลยเนี่ยหั่นง่ายๆเนี่ย
มือเลยครับ ไอ้นี่แสดงว่าไก่ไม่แข็งดีกว่า
ข้างในสุกครับข้างในสุก
ดูครับห้าท่านเลย
ไม่ใช่แสดงมันแข็งไปหรือเปล่าเฉาะไอ้ส้มหัก
ครับจุ๊บจิ้มมันซอยครับ
ต้องกินคู่กับ
ใช่ครับส่วนครับ ซอสครับซอสครับ
แดกไปเว้ยเอ้ย
น้ำจิ้มครับ
ลองลอง
เอาเลยเอาเลย
เร็วเร็วเร็วนิ้ว
วางจานวางจานเออเอามือลอง
ครับ
จะได้แดกไหมเนี่ย
สุปชาจะทานลำบาก นะครับอันนี้เมนูต่อไปครับ อันนี้ชื่อเมนูแล้วเค้ก แค่นั้นเหรอ เอา
ตั้งครับ
อยากยืมไม่ได้วะไม่ได้งานงานสลับขนาดนี้ แดกยุด
present เมนูนะครับ
เมนูเนี่ยเหรอ อืมเกิดจากการที่ว่ากินปีใหม่เลยเนี่ย แล้วทีนี้ก็นัดเพื่อนว่าจะมากิน แก้แห้งอะไรว่าเออริม สะพานริมเลยเนี่ยแต่ ไม่รู้นึกไง ให้มันกูทำเมนูอะไรไม่รู้ ลองดูครับ อันนี้จะเป็นไก่อบอบอยู่ข้างล่างนะ จะเป็นไก่อยู่ข้างล่างนะ
เดี๋ยวเรามาดูครับสุกหรือไม่สุก
วัตถุดิบเรามีไก่มีมาม่าแล้วก็ผักบุ้ง
ใต้ไก่จะมีม้าม
ใช่ ลองนะครับ มันจะมีน้ำมันนะเป็นซอสข้างล่างนะ
ไก่สุกพอดีเนื้อฉ่ำมาก
จะมีซอสอยู่ข้างล่างนะแหวกแหวกกันดิ ไหนนี่ดิ
เมนูนี้ ไก่แหวก
ไม่มีแล้วแหละ
ซื้อหมดแล้ว
เอาเลยครับ รีบกินรีบออกเว้ย
เมนูเมนูคล้ายๆ
เต้กินแล้วพังเลยได้สัตว์
คล้ายๆเมื่อกี้นะครับ
อยู่มาตั้งเจ็ดปีแล้วอยู่มาทำไม
นี่ออกคลิปเหรอครับ
เลย เผ็ดเลยดิ
มันตัดสินยากมากอะ
เย้
ที่มีหรอ
เออวัดกันเลยคำต่อคำ
เมื่อกี้นะครับที่ชิมไปแล้วตัดสินยากมากครับอันนี้ผมจะชิมเป็นคำสุดท้ายนะครับ
คำโตมหาชัย
อื้อหือ
ตัวท็อปพนมเปญนะครับ
นี่ครับ
นี่ ผ้าขม้าไอ้นี่เนี่ย ผ้าขม้าไอ้ผ้าขม้าแบกไอ้ลงศพอะนะที่เขาสี่คนเขา
ใช่ใช่
เอามาผูก
ตัดสินไม่ขาดอะ
ไม่ขาดยังไงมาม่ากับรสชาติเดียวกัน ห่อก็เหมือนกันแค่ทำไม่เหมือนกันแค่นั้น บ้าบอ
บานา
แตง
ออกมา
เอาเลยครับ
โอ้ย
ลุกเลย
ลุกด้วยโอ้โห
เป็นไงครับ ตัดสินให้ใคร
ให้
ใครครับ เฮ้ย
นะครับ
ผู้ชนะในวันนี้ก็คือ
เดี๋ยวเดี๋ยว
วันนี้ครับ
อะไรวะ
กินได้ครับกินได้ ไม่ได้ขี้โกง
อ่า
ฝั่งเนี้ยอร่อยก็จริงแต่อ่อนไปหน่อย
เออเราจะ
แล้วออกออกแฉะๆแต่ฝั่งเนี้ย กลมกล่อม ช่วงสุดท้ายนะครับ
โอเคครับ ทีมพวกผมก็เป็นฝ่ายชนะนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้พวกเรา ขอบคุณครับ
ครับ
เดี๋ยวเราจะมี